でも構わない構わないไม่แคร์ไม่สนใจนะครับ ถึงจะทำก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาโอเค ได้ได้นะครับ ยอมรับได้ให้อนุญาตอนุญาตนะครับ ก็เป็นรูปเทเนาะเทคุเตเดนะครับ ก็ไม่ค่อยใช้กับคนที่สนิทนะครับ ก็คือคนพูดดูเหนือกว่านะฮะ สมาร์ทโฟนは基本的な機能が使えれば古くても構わない古くても構わないถึงเก่าก็ไม่เป็นไร ก็คือสมาร์ทโฟนขอให้แบบว่ามีฟังก์ชันปกติก็พอถ่ายรูปโทรเข้าโทรออกได้พอแล้วพอแล้วนะครับ ถึงเก่าก็ไม่เป็นไร เซนเซคุยกับกักเซนะครับ 先生すみません。レポートを書いたのに家に忘れてきてしまいました。じゃあ提出は明日でも構いませんよ。เห็นไหมครับ ไม่ค่อยใช้กับคนสนิท มันดูแข็งๆไงไม่รู้นะ อันนี้ก็เซนเซบอกนักเรียนนะครับว่า ก็ส่งพรุ่งนี้ก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่านักเรียนเขียนแล้วนะครับ ลืมไว้ที่บ้าน นี่เขาอ้างยอดฮิตダメだよこれ。でも仕方がない。でもしょうがない。รูปเตโมอะไร แม้ว่าใช่ไหมครับ แม้ว่าจะจุดๆๆนะครับ ก็ช่วยไม่ได้ しょうがないช่วยไม่ได้เนาะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอก ถึงจะทำแบบนั้นก็ตามนะครับ ภาษาพูดก็คือโชกันไนนี่แหละนะครับ มักจะใช้มากกว่าชิคาตะกะไนテストは明日だし、今から焦って勉強しても仕方がない。勉強しても仕方がない。สอบพรุ่งนี้แล้ว จะมารีบพรีพรามนะฮะ เรียนตอนนี้เนี่ย มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะฮะ ก็ช่วยไม่ได้ เรียนตอนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว部長に何を言っても仕方がないよ。頑固で自分の意見を変えることはないのだから。ไปพูดกับบุโจก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรอกนะฮะ ก็ช่วยไม่ได้หรอก ทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนหัวดื้อนะครับ ไม่เปลี่ยนความคิดของตัวเองง่ายๆนะครับเทโมฮาจิมาระไนอันนี้ก็คือไม่ช่วยอะไรนะครับฮาจิมาระไนฮาจิมารุก็คือเริ่มใช่ไหมถึงจะทำอันนี้ก็แบบไม่มีความหมาย มันไม่เริ่มหรอก มันไม่ไปหรอก มันไม่ก้าวไปหรอกนะครับ ไม่มีความต่อเนื่อง มาดูตัวอย่างนะครับ今更後悔しても始まらないし次のことを考えようถึงจะมาคิดตอนนี้นะครับมันก็สายไปแล้ว มันก็ไม่ช่วยอะไรนะครับมันไม่ช่วยอะไร ให้คิดต่อไปกันเถอะให้คิดเรื่องต่อไป เรื่องที่ผ่านมาแล้วช่างมันนะฮะどうにもならないことをいくら悩んでも始まらないมากุ้มใจเรื่องอะไรที่มันแบบว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับไม่ว่าจะทำยังไงก็ ไม่เปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นจะกุ้มใจไปก็ไม่ช่วยอะไรนี่ไม่ ช่วยอะไร ไม่เริ่มไม่เริ่ม ต่อไป เอ บี คุยกันนะครับ気持ちどこになるかな地方には行きたくないな心配していても始まらないし今は研修に集中しようよก็คืออะไรฮะ ที่จะไปทำงานนะครับ จะไปที่ไหนนะนะครับจะได้ไปที่ไหนนะคือไม่อยากไปต่างจังหวัดเลยนะครับระดับภูมิภาคนะฮะจิโฮนะฮะ อันนี้อ่านว่าคิมุจินะฮะอันนี้ แต่ไม่ใช่คิมจินะ โอ้ย กังวลไปก็เท่านั้นนะครับไม่ช่วยอะไรตอนนี้ต้องทำอะไรก่อน ต้องจดจ่ออยู่กับการฝึกงานก่อนนะครับยังไม่จบไงจะมากังวลอะไรว่าจะไปที่ไหนเออนะฮะไม่ได้ไม่ได้ เดโมฮาจิมาระไนนะครับ ไปทบทวนกันดูนะครับค่อยๆเก็บไปนะไวยากรณ์ เอ็น สาม เจอกัน อี พี หน้าครับโคเรเดโอวาริมาโช โอสคาเรสมาเดชิตะ。